ดาเลสป่ะ
เอาแบบ
ไม่แบนตัวที่มันซีซีอ่ะ
เฮ้ยไม่คนคนคนจริงเขาไม่แบนไม่ใช่เหรอเขาต้องปล่อยให้ฟรีว่างดิคนจริงอ่ะเป็นลูกผู้ชายอ่ะ
ดาเลสป่ะ
เอาการเลนการเลนนะการเลน
การเล่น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 อยู่ไหนวะ ไม่ไม่แบนเว้ยไม่แบนไม่แบน ไม่แบน
ดูดูเป็นคนดีจังเลยนะฮะไม่แมน
ไม่แบน ไม่แบน
ทำไมทำงี้กับพี่นาคแหม
ไม่สนครับไม่แบนนะไม่แบนนะเจ๋งเจ๋ง
ผมจะเล่น
นมบีทาเก้นเลย
โอเคเล่นบีทาเก้นนะ
ผมจะเล่น Volibear นะฮะ
ผมจะเล่นเป็น
อ้าว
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 อะไร เราเรียกก็ได้
ไม่ไม่ไม่เราเล่น Thresh
Thresh Thresh
I am the I am the Thresh Prince
You are the threat.
ดันให้เราให้เราเคียวไหมให้เราเคียวไหมเคียวเถอะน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 ะ
ได้ได้ได้
เคลไป
นะนะ
ได้
เลยเคลไป เลย
No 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 no.
เคียวโว้ย
อ่ะโอเคโอเค I already shoot the fuck out.
จริง จริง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 ๆรู้ว่าอยากเล่นดาเลียสมากกว่าตอนนี้ช่างมัน
ดาทำไมนายไม่บอกเราก่อนนะทำไมดาบีบคอเลย
ไม่ไม่ใช่ดาเลียส
โอ้ยฝั่งนี้เขาแบบ
แล้วแล้วไม่เอาอีกไนท์เหรอ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้กลาง
เอ๊ งั้นเดี๋ยว
ฝั่ง
หาตัวท่าน้ำในเคาน์เตอร์ ไม่ใช่
แล้วเป็นเคาน์เตอร์นี่ไม่ใช่โปเกมอนนะ
น้
นะวันนี้เราอยู่กับใครบ้างฮะวันนี้เราผมนะฮะเป็นหมีนะครับแล้วเราก็อยู่กับเอเลี่ยนนะฮะแล้วก็อยู่กับ
เทวดาไม่ใช่
เออมันเป็นเทวดาใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็เราก็เราก็อยู่กับชาวร็อกนะฮะ แล้วก็อยู่กับโปเกมอนนะฮะ
ถึงไม่ใช่ละ
ดูยังไง
และ
ไหนชาวล็อกกับโปเกมอน
ก็ไงวอลดิเมียเป็นเป็นเป็นชาวร็อกแล้วแล้วเนี่ยไอเนียเป็นเป็นโปเกมอนไงไอตัวนั้นน่ะฟรีเซอร์อ่ะฟรีเซอร์ไม่เคยเห็นเหรอเธอ
ำไหนโปเกมอน อ๋อเคยเคยที่มันใช้แข่งได้อะนะ
เนี่ยแล้วนี่นะเราก็อยู่กับ
ไอ้คูโน
อาร์ติคูโด
อ่ามีสไตรสไตรเกอร์ซีโร่นะฮะเล่นเป็นตะกแตนนะครับ
อาร์ติคูโน
ซีเคทวีนัสนะฮะเล่น
ดูถอย
โปเกมอน
ดู
เป็นเกย์นะฮะ
เหมือนกัน
มันดูแบบ
ไม่ใช่
เกมโปเกมอน
แล้วก็ อ่าไลท์ฮาวเลตันนะฮะเล่นเป็นแพนด้านะฮะ แล้วก็อากิระดีนนะฮะเล่นเป็น กระตุยนะฮะแล้วก็โจไลนะฮะเล่นเป็นเกย์นะฮะ ขอโทษมันเป็น
น่าจะมีอะไร
เย้
มันเป็นมันเป็นมันเป็นตัวละครที่
น่าจะมี
fabulous มากฮะตัวนี้
เฟบูลัส
fabulous
เจม
เฮ้ย
ว่า
อย่าพูดไปเล่นไปเอสเลเขามีเขามีคู่มั่นที่แท้จริงแล้ว
ใครใคร
ชื่อของเขาก็คือ
สบู่
บอกชื่อสิ
สบู่
ไม่มีใครบอกชื่อเราจะรู้ไหมเนี่ย
Freak
ฟรี
Freak tons of damage.
is the
เขาคือใครเหรอครับ
เขาคือ
ฮาริ
lux นะฮะ
เอาจริงเหรอ
จริงดิถามดัสสิดัสเป็นผู้รอบรู้
ถึง
ดัสเฉลยดิ ดัสดัสจะให้เราพูดคนเดียวไม่ได้นะดัสต้องช่วยเรา
Big Brother is watching you.
โอ้ย
ได้ข่าวว่าประกาศตัวใหม่มามีรูปลักษณ์กับเอสเรียวยืนคู่กันประมาณว่าแย่งซีนมากเลย
ถูกต้อง ถ้าเกิดผมหัวเราะในพุ่มเขาจะได้ยินเสียงผมไหม
นั่นนี่ผมสงสัยเหมือนกัน
ไม่
นี่นะนี่คือวิธีการวากนะฮะว้าว
เพื่ออะไร
ลาก่อนนะ
น้องว้ากมาก
ลาก่อนลาก่อน
ฟรีเซอร์เอา
วางแล้ววางแล้ว
Panda use fire and is super effective
โดนไฟเลย
ตีป้อมตีป้อม
เฮ้ยทำไมทำเงี้ยฟรีเซอร์นายเป็นโปเกมอนในตำนานเชียวนะ ทำไมนายแพ้แพนด้าล่ะ
ผมแพ้ไฟแพ้ไฟ
เดี๋ยวไป
โปเกมอนในตำนาน
มันเป็นโปเกมอนน้ำแข็งนี่หว่าเลยแพ้ธาตุ
เออทำไมบอกให้เล่นนามิเอาน้ำดับเลย
เอาน้ำไปดับมันโปเกมอนธาตุน้ำแข็งแพ้ธาตุไฟฮะ ไม่แบบบาย
ไม่ไม่ทันละ
ลาก่อนชาวร็อก
ไม่ผมแตกตัวไม่ทันอ่ะ
I'm sorry I'm gonna be อ้า
หายนะหายหาย
โอ้ย no
โอ้ยไม่
ล่างระวังอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ถอยถอยถอยเงี้ย
เอาเฮ้ย
ถอยถอยถอยเงี้ย
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ผิดด้านขอโทษ
โอ้ยแหลกอ่ะ
ผมขอโทษผมผิดด้าน
อย่าบอกพี่โยนมาหาผมใช่ไหม
ผม ผมขอโทษผมขอโทษ
ตาย
Don't kill the bird Don't kill the bird Don't touch my bird Panda go away No Panda กลับบ้านไป
เฮ้ยมีมี เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใคร เอ็นนี่เป็นแค่หมีแท้
ตายเลย
เฮ้ยหมีอยู่นี่ I'm dead
โอ้
ทำไมมีกระต่ายในคุ้มอ่ะ เต้นรอเต้นรอ
ๆเฮ้ยโดนด้วยโอ้โหอัจฉริยะ
อัจฉริยะแห่งปี and you gone
ใจแม่งอันติแม่ง
กำลังไปครับกำลังไป
ทุกอย่างใส่แม่งให้หมด
กำลังกำลัง
แตกหมี เนี่ยแผลบ
พี่หน้าพุ่งไปเลยทะยานแบบหมีเลย
ได้เลย
ทะยานไปแล้วแหละตายตาย
โดนสตัน
มันก็ตาย
ขอโทษไม่ได้ใส่อันติให้
พี่เนะผมว่าพี่เนะไม่ใส่อันติให้พี่เขาแบบ
นี่พวกนี่พวกนายตั้งใจปะเนี่ย
คือไม่ได้ตั้งใจครับคือแบบ
นี่พวกนายตั้งใจปะ
ผมนึกว่าแบบพี่เนะเขาจะแบบ
โอ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ย
แบบอารมณ์เหมือนแบบ Are you fucking kidding me
ผมคิดว่าพี่เนะเขาจะการอันติให้ไงก็แบบ
อ๋อไม่ฮะ เน่อย่าให้อย่าให้เสียชื่อบ้านเกิดเร็วเข้า
บ้านเกิดเกี่ยวอะไรฮะ ผู้สงสัยว่าบ้านเกิดเกี่ยวอะไร
เน่อย่าเสียชื่อบ้านเกิดบินไปเมบิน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  บินสิ
คือเขาบินอยู่
ก็บินอยู่แล้วฉันบินตลอดเวลาด้วย
ไม่บอกเจ้าอะไรกับกู
มาสิมาสิ
ทำไมมันไม่ตาย
เนี่ยเนี่ยฉันฉันมีเลือดไว้ให้นายแล้วนะ
ฉันฉันมีเลือด
ฉันมีเลือดไว้ให้นาย
นายเธอโดนกล้วยเหรอ
เดินกล้วยแหละเมื่อกี้
นะครับ ยังจำยังจำสเต็ป
ไม่ฉันไม่ใส่อันตินะบ้าจริง
พวกเรายังจำสเต็ปก่อน
บ้าจริงทำไมเธอไม่ใส่แอนติเซตัว
บ้า
ประเด็นได้
เองนะ
จริงทำไมไม่ใส่อันตินะ
คือ
เออผมจะออกเออ
ผมจะออกจากเกมครับ
เกมอะ
<laughs> เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะโอ้ย
เฮ้ยตอนนี้พวกเราไม่แบบ
inhibitor ยังไม่แตกยังไม่แพ้นะจ๊ะ ไม่แพ้แล้ว
กระต่ายมา
อะไรอะไรอะไร
ชัดจ้า
เขาไปไม่ถึงฝั่งฝัน
เฮ้ยอ้าวทุกคนปาร์ตี้เดิมแล้วเหรอ
มันกระตุกเกินอ่ะ
เพิ่งมา
นี่เลยวันนี้แล้วครับแปะ
น่าเกลียดไอ้กล้วยอุ้ยกล้วย
เฮ้ยลบกล้วยโอเค
หลบหลบกล้วยหลบกล้วยหลบกล้วยหลบอย่าเข้าไป
เราต้องโคตรตีครับ
จะวิ่งทำไม ต้องสีเขียวดิ
กระตุกโว้ย
สีเขียวดิสีเขียว สีเขียว
พอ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  หนักเอ้ย
ตะกแตนมา
ทุกคน เอสเรียวเอสเรียวเอสเรียว
ค้าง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 
แดกเลยนี่มาทำไมแดกเลย
อะไร
นี่กดตะเกียงกดตะเกียงนี่กดตะเกียงระยะใกล้ก็กด
หน้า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 เอาเฮ้ยมันโดนด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
ข้างหน้ามีกล้วย
เฮ้ย annie
Annie
เมื่อกี้
It's time for breakfast
ตี ไมแบร์
อ่าสิบเอ็ด
นี่คืออาหารเช้า
อ่ะพี่นาเข้าเลยฮะ
และอาหารเช้าก็หายไปแล้ว <laughs> ไม่ no ฉันเป็นอาหารเช้าไม่ได้นะ
พี่นา
No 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 นายนายนายวิ่งมาวิ่งมาอ้าวหมีตก
ฉันไม่ใช่อาหารเช้า ฉันเป็นอาหารเช้าไปแล้ว
พี่ตก
ฉันเป็นอาหารเช้า
พี่นากลายเป็นหมี พี่นากลายเป็นหมี
ผมถูกอาหารเช้ากิน
นายวิ่งเร็วๆเลยวิ่งเร็วๆเลยหญิงเอาไฟดี
No. Where did you go?
ด่วน
แต่กดตะเกียงกดตะเกียงดิกดตะเกียง no เออ
ถึงได้บ่อยหนีด่วน
เออเอาเอาใครสักคน
เอาเอานี่เอาเอสเดียวเนี่ย
annie
สวยนั่นแหละฮะ
annie annie เร็ว annie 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 annie
กระจัวมา
กัดแล้วดัสกัดแล้วดัสกัดแล้วดัสตายแล้ว
กระจัวมาอืม
เออแบลแบล I'm a breakfast
อร่อยฮะ
อ้าว โอ้
เฮ้ยนนนนนนกันป้อมกลางด้วยนะนนกันป้อมกลางด้วย
ต้องใช้ไม้ตายรับแล้วฮะ
ให้ผมการแกนี่แหละทีมนี้มี กลับบ้าน
กันด้วยผี
นี่คือวิธีการกัน
มันไม่มี damage นั่นได้
กัดแก
โอ้ยโอ้ยเจ็บนะ
หายหัวไปไหน
ไม่ให้หนี
กลับมากลับมากลับมาอาหารเช้าอาหารเช้ากลับ
ได้เราต้องไล่มัน ไล่มันแบบกองโจร
กลับมา
มา อาหารเช้าไปแล้วทำไมพวกนายทำให้อาหารเช้าหลุดไป แล้ววันนี้จะกินอะไร พวกนายจะให้เรากินอะไรอาหารเช้าไปแล้วนะ ไหนหอย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เนะขอ
ยโอ้ยโอ้ย
กำ
ทำไมทุกคนทำอย่างนี้รอผมก่อนดิ
คนทำอย่างนี้อ่ะ
ไอ้นุ่มนี่ got time for that
คนเราต้องได้ เราต้องได้แอสซีนะเราต้องได้
ไปคิว
ดัดดัดกดตะเกียง
อย่างนี้ ทำเป็นอย่างนี้
หุยหลบทันอ่ะ
ตกทุวันทุวัน
สุดยอดเลยหลบทันเมื่อกี้ เท่มาล่ะเท่มาล่ะผมผมมองเห็นอนาคต
นายขังมันกับบาลอนอ่ะ
เมื่อกี้ผม
ลอนอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นอนาคต
หน้าลงไปก่อนออกไปลงไปวิ่งออกไปวิ่งออกไปอย่าตายอย่าตายเราอาจจะเอาได้
เอา no I'm dead
เออ
ไม่รอดยังไงเหลือแล้ว
เฮ้ยเอาตัดรถตัดตัด
อุตส่าห์หลบแบบ
เออ
somersault ได้ทำไมผมตายอ่ะ I'm not afraid of you I have a bear ทุกคนทุกคนดูนี่นะทุกคนดูนี่นะทุกคนดูนี่นะ
ทาง สุด
ไปเราไปกันเถอะ ไม่มีอะไรต่อ
การ
กลีกลีเร็วกลีกลี
ไม่มีอะไรดู
รีคอร์
มีความบีดิ้ง ตลกไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
หากถูกใจแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องทั้งหลาย โดยเฉพาะวิดีโอที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ อย่าลืมกดเข้าไปดูกันล่ะ